วันนี้จะมาสอนวิธีทำทางลัดเข้าแอป จากหน้าจอมือถือแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถกดปุ๊บก็เข้าแอปได้เลยทันทีนะคะสำหรับใครที่ได้ลิงก์ใหม่ใช่ไหมคะ อันเนี้ยก็คือลิงก์แรกเนี่ยก็คือการกรอกข้อมูลเบื้องต้นการสมัครนะคะ มีสอนไปแล้วเนาะส่วนเมื่อสมัครเสร็จแล้วเนี่ยการจะเข้าแอปเราต้องเข้าลิงก์ที่ 2 แบบนี้นะคะ กดเข้าไปปุ๊บเปิด มันถึงจะเข้าแอปได้นะคะ ทีนี้ทุกครั้งเวลาที่เราจะเข้าเนี่ยเราต้องคอยมากดที่ลิงก์แบบนี้ใช่ไหมคะ มันช้ามันเสียเวลาวันนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีนะคะ คัดลอกลิงก์นี้มานะคะ กดคัดลอกมาค่ะ เสร็จแล้วก็ไปเข้าด้วย Google Chrome นะคะ Google Chrome อยู่นี่นะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ ต้องเข้าด้วย Google Chrome นะคะ เปิดแท็บใหม่เลย เสร็จแล้วนะคะให้เรา นำลิงก์ที่เราคัดลอกมานะคะ กดวางไปเลยแบบนี้นะคะ กด Enter ค่ะ สำหรับคนที่ทำใน Chrome ครั้งแรกเขาจะให้ล็อกอินใหม่นะคะนี่ของครูล็อกอินไว้แล้วมันก็จะเข้าระบบให้เลยแบบนี้ค่ะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ ให้ไปที่ 3 ขีดตรงนี้เอ้ย3จุดตรงนี้ค่ะ เมื่อไปที่ 3 จุดแล้วนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาตรงนี้ มันจะมีคำว่าเพิ่มไปยังหน้าจอหลักนะคะ ให้กดไปเลย ตึง นะคะ แล้วก็กดเพิ่มนะคะ เขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละ กดเพิ่มปุ๊บนี่เราก็ไปค้นหา เห็นไหมคะ มันก็จะอยู่ บางคนอาจจะอยู่หน้าหลังๆ ถ้าคุณมีหลายหน้าคุณก็เลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ คุณก็จะเจอแบบเนี้ยนะคะ มันก็จะเป็นทางลัดเข้าหน้าจอ ทีนี้เราก็กดค้างที่ตัวนี้นะคะ แล้วเอาไปไว้ด้านหน้า หน้าแรกเลยเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยจนถึงหน้าแรกอะนะคะ เพื่อเวลาที่เราเข้ามาหน้าจอมือถือเนี่ย เราจะกดเข้าตรงนี้ได้เลยเป็นทางลัดนะ เดี๋ยวทำให้ดู กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นทางลัดเข้าแอปแบบนี้เลยค่ะ ง่ายสะดวกมากๆเลยนะคะ ก็อีกแป๊บเดียวนะคะ แอปใกล้เสร็จแล้ว